สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดคนดู live stream กันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ยอดคอมเมนต์หรือยอดรีวิว ที่นี่ก็มีหมดเลยนะคะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคลิกไปที่อันแรกกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินด้วย Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรกแล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ และเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะสะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย แล้วก็จะไปตรงบริการเติมเงินกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีเลือกถึงสามช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ที่ธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลยค่ะ แล้วเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดคนดู live stream ใน Facebook กันนะคะ แล้วก็จะคลิกที่ Facebook กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ โพสต์ที่เราจะทำนะคะ ต้องเป็นโพสต์สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ และในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของบริการนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันหลากหลายบริการเลยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้า Facebook นะคะ แล้วก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลยนะคะ ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวนหนึ่งร้อยแล้วกันนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่สองนาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่สิบห้าบาท เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ แล้วพบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และทุกคำสั่งซื้อนะคะ เขาก็จะมีประวัติคำสั่งซื้อให้ดูชัดเจนเลย สามารถเช็คได้ตลอดเลยนะคะ ว่าทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าจะหายหรือว่าจะโดนโกงนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ใช้บริการสะสมครบห้าร้อยบาทขึ้นไปคุณก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนนะคะดูได้ทุกเรื่องเลยฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแค่ใช้บริการตามเงื่อนไขนะคะรับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลยเอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะเราก็จะไปตรงแนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลยและหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะเราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทกันอีกด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทางก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันทียิ่งใช้ยิ่งได้คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาสงสัยหรือว่าต้องการให้ช่วยจัดการนะคะก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะมีทีมแอดมินนะคะพร้อมดูแลตลอดเวลาเลยติดต่อได้ง่ายต่อไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะช่วยเหลือได้ทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องเทคนิควิธีใช้วิธีเติมเงินหรือคำสั่งซื้อที่ติดขัดนะคะแล้วก็จะไปตรงติดต่อแอดมินกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะและในส่วนของเลขออเดอร์นะคะเราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะเพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะมาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะหรือเพื่อนๆคนไหนนะคะจะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปนะคะก็ไปที่ Add Tag File กันตรงนี้ได้เลยเนาะเสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการนะคะแล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลยค่ะ และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการ แจ้งปัญหาผ่านทางไลน์นะคะก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code กันตรงนี้นะคะแล้วก็แจ้งปัญหากับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะกลับมาที่หน้า Facebook กันนะคะตอนนี้นะคะยอดคนดูของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้งคือตอนที่ยอดคนดูของเราขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะยอดคนดูของเราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยนะคะและในวันนี้นะคะหากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ